สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็มีเวลานะครับ ก็จะมาอัดคลิปนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อนะครับ ก็ยังเหลืออีกสองราศีสุดท้ายนะครับ ลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับ คราวนี้ถ้าเรามาว่ากันในเรื่องการงานนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ ซึ่งณเดือนตุลาคมนะครับ ก็โคจรนะครับ กัมมะมรณะนะครับ อยู่ในช่วงตั้งแต่ หก กันยายนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ และช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึง สาม ธันวาคมนะครับ ก็จะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า ช่วงต้นเดือนตุลานะครับ จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่นะครับ การงานกัมมะมรณะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนงาน ย้ายงาน เปลี่ยนแปลงงาน โยกย้ายงาน โยกย้ายตำแหน่งนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ช่วงเวลานี้เองนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ถึงนะครับ ดาวประจำตัวนะครับ เขาเรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ในมุมนะครับ ที่ได้ตำแหน่งเสื่อมนะครับ ก็คือตำแหน่งนิดนะครับ ของพื้นดวงชะตานะครับ แล้วณเดือนตุลาคมเนี่ย ดาวพฤหัสบดีจากที่เคยนะครับ กลุ่มลัคนาตัวเอง ตอนนี้ก็โคจรลงมาอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับ ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ จะคิดจะทำอะไรนะครับ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ อย่าผลีผลามเป็นอันขาดนะครับ เรื่องการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ มันอาจจะเป็นในสิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิตก็ได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนภพวินาศเนี่ยของพื้นดวงชะตานะครับ ก็เป็นแค่มุมสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจาก เจ็ดพฤศจิกาไปแล้วนะครับ ก็โคจรกลับมากลุ่มลัคนาตัวเองเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับลุยให้เต็มที่ มันก็มีเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ไปจนถึง สาม ธันวาคม นั่นหมายความว่าดาวเจ้าเรือนการงานก็จะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะนะครับ ก็ช่วงเวลานะที่อาจารย์บอก จังหวะดาวเจ้าเรือนการงานโคจรไปอยู่ในเรือนภพสุภะได้มุมที่ดีไม่พอนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็โคจรนะครับ กลับไปกลุ่มลัคนาตัวเองอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีช่วงที่มีปัญหาติดๆขัดๆนะครับ ช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบ ตุลาเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นก็ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมทุกคนนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันส่วนของเรื่องการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีก็นะครับกระดุมพระนะครับ วินาศนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับอย่างที่อาจารย์บอกก็คือช่วงเมื่อกี้ต้นต้นเดือนจนถึงยี่สิบตุลานะครับการงานมีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยดีการเงินก็ส่งผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนภพวินาศของพื้นดวงชะตานั่นหมายความว่ามีเกณฑ์ที่เราจะใช้จ่ายหรือเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็มีเวลานะครับในการที่จะเตรียมพร้อมที่จะเตรียมตัวลุยนะครับแล้วก็บริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับใครนะครับที่ติดตามคลิปอาจารย์มาตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับของต้นปีนี้นะครับก็จะพอรู้ว่าชาวลัคนาราศีกุมนะครับต้องเดินไปในทิศทางใดนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาฟังคลิปของอาจารย์คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ให้รู้ไว้ว่ามันก็มีมุมที่ เขาเรียกว่าอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในพื้นดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับของเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับรู้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วเพราะวันนี้วันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่สิบสองมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลานะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอยู่ประมาณสามเดือนกว่าๆโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะครับการพยากรณ์ของอาจารย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินก็ดีก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะครับ คราวนี้เรากลับมาว่ากันในส่วนของเรื่องนะครับความรักคู่ครองนะครับความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวเจ้าเรือน นะครับคู่ครองนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์นะครับปัตตนิโคจรไปอยู่ในเรือนภพมรณะนะครับตั้งแต่สิบเจ็ดกันยานะครับจนถึงสิบเจ็ดตุลาคมนะครับแล้วก็ตั้งแต่สิบแปดตุลาคมไปจนถึงสิบหกพฤศจิกายนนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็โคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับนั่นหมายความว่าช่วงครึ่งเดือนแรกโดยประมาณของเดือนตุลาคมนะครับ ความรักชีวิตคู่ก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับถ้ารู้แบบนี้แล้วก็นะครับเตรียมตัวระมัดระวังให้พร้อมนะครับแต่ถ้าใครฟังคลิปมาก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าต้องเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงเดือน กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับอย่างไรอาจารย์ก็ ขอเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะครับ แต่พอครึ่งเดือนหลังนะครับตั้งแต่สิบแปดตุลาคมไปจนถึงสิบหกพฤศจิกายนนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีและเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ประจวบกับช่วง หลังวันที่เจ็ดพฤศจิกาไปแล้วนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีก็โคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะสู่กลับสู่โหมดปกติของชาวลัคนาราศีกุมแล้วนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับคิดไต่ตองนะครับให้ดีๆให้รอบคอบนะครับมันมีมุมที่ดีของพื้นดวงชะตาก็จริงนะครับแต่ดาวประจำตัวตัวเองนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคิดไต่ตองทุกๆอย่างให้รอบคอบนะครับระมัดระวังให้ดีๆแล้วก็บริหารจัดการการเงินให้ดีๆอาจารย์มั่นใจว่าชาวลัคนาราศีกุมต้องผ่านนะครับอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้นะครับ ไม่ยากแน่นอนนะครับ คราวนี้นะครับก็มาว่ากันในส่วนของนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคราวนี้พอเรามาว่ากันในส่วนของนะครับสุขภาพนะครับพอเราดูในพื้นดวงชะตานะครับว่ามันมีมุมอะไรที่มันมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีหรือเปล่านะครับอาจารย์ก็มองว่า ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าชาวลัคนาราศีกุมยัง control ได้นะครับยังไม่มีอะไรที่ผิดปกติอะไรเท่าไหร่นะครับหรือถ้าพูดถึงที่มุมหนักๆว่ามีอะไรในพื้นดวงชะตานี้ไหมอาจารย์ก็มองว่า มันก็มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มานะครับพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็ณวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยนะครับก็ยัง นะครับการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ยังค่อนข้างนะครับอันตรายแล้วก็สุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ช่วงเดือนตุลาคมนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็ เรียกว่าต้องระมัดระวังตัวนะครับกันทีเดียวนะครับช่วงระมัดระวังนะครับของชาวลัคนาราศี กุมนะครับก็อยู่ช่วงประมาณตั้งแต่สามกันยายนนะครับจนถึงยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ การ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับอย่าลืมนะครับ เราต้องระมัดระวังตัวเองนะครับแล้วก็จะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะครับออกไปข้างนอกนะครับก็อย่าลืมนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับในการที่เราไปหยิบจับอะไรก็แล้วแต่นะครับรวมถึงนะครับพกเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ ไม่ไปในจุดที่สุ่มเสี่ยงที่คนแออัดกันมากๆนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างให้ชัดเจนที่สำคัญอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อันนี้ก็หลายๆท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับอาจารย์ก็ช่วยพูดช่วยพูดจะได้ นะครับระมัดระวังเตรียมความพร้อมเตรียมตัวกันให้เต็มที่มากกว่าเดิมนะครับก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมุมของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับคู่ครองความรักหรือสุขภาพอุบัติเหตุนะครับ จะส่งผลนะครับกับเจ้าชะตานะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มากหรือน้อยนะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วทุกๆคลิปนะครับว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าพื้นดวงเดิมเรานะครับณปัจจุบันนะครับตกนะครับตีไวอะไรนะครับทักษาจรนะครับเป็นอะไรเดิมเป็นอะไรพื้นชะตาเดิมเป็นอะไรอันนี้สำคัญมากนะครับ หากถ้าต้องการตรวจดวงชะตานะครับอย่างละเอียดก็สามารถแอดไลน์ Official Account นะครับมาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คดวงชะตานะครับกับอาจารย์ได้นะครับแล้วจะได้รู้ครับว่า พอนะครับจังหวะมุมที่ดาวโคจรมาว่าจะเป็นดาวเล็กดาวใหญ่นะครับหรือถ้าดาวใหญ่ที่โคจรมาแล้วก็มีการพูดถึงกันในหลายแง่หลายๆมุมนะครับ เราจะได้รู้ว่าส่งผลอะไรกับพื้นชะตาเราจริงๆนะครับอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับในการที่เราไปรับข่าวสารอะไรมาก็แล้วแต่นะครับถ้าเรายังไม่รู้พื้นดวงชะตาของเราอย่างละเอียดนะครับ หรือท่านใดก็ยังไม่ชัวร์อีกเหมือนกันว่าจนป่านนี้แล้วเอ๊ะเราอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็สามารถแจ้งมาได้เลยว่า อยากทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับหนึ่งชื่อสองวันเดือนปีเกิดสามเวลาเกิดอันนี้จำเป็นนะครับไปเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับเพราะถ้าเกิดแจ้งผิดก็ชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านะครับอย่าเดาอย่ามั่วมานะครับไปเช็คนะครับ เวลาเกิดของตัวเองนะครับถ้ายังไม่ทราบก็รีบไปเช็คมานะครับจะได้รู้จริงๆสักทีว่าเราเกิดลัคนาราศีอะไรนะครับแล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายก็คือจังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลอาจารย์ครบทั้งสี่ข้อแล้วนะครับอาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาและแจ้งลัคนาราศีกลับให้นะครับ เพื่อจะได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับในการที่จะไปเช็คนะครับพื้นดวงชะตาแบบเป็นแมสก็ดีอะไรก็ดีนะครับจากอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ได้หรือช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับตามสะดวกเลยนะครับ ก็อันนี้อาจารย์ก็แจ้งไว้เผื่อบางท่านก็ยังไม่ได้ทราบว่าเราอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับก็แจ้งทางอาจารย์ได้อาจารย์ก็ผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สุดท้ายนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่อาจารย์พยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมสู้นะครับลุยให้เต็มที่นะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ เป็นมุมที่ดีนะครับของคุณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นมุมที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะดีอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อๆไปของอาจารย์นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆคนสุขภาพร่างกายนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็โชคดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ